สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ไหนครับพี่ชายครับ
บ้านท่าช้างเหนือครับผม
หมู่บ้านท่าช้างเหนือนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้พี่ชายพามาชมอะไรเอ่ย
เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับ ขนาด สองร้อย ตารางวานะครับ เป็นบ้านเดี่ยว สองชั้น ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลย ตัวบ้านเนี่ยถมดินไว้ยกพื้นสูงจากพื้นถนนขึ้นไปเนี่ย โอ้ ผมว่าต้องมีประมาณเมตรกว่าๆเลยแหละนะครับ เหมือนบ้านอยู่บนเนินเลยครับ
อืม
นะครับส่วนตัวบ้านเนี่ยที่เราเห็นจากภายนอกเนี่ยเป็นบ้านตึกสองชั้นนะครับ
ครับ
ด้านหน้าเนี่ยกุด้วยหินทรายเอาไว้นะครับ ส่วนบันไดทางขึ้นเนี่ยก็อยู่หน้าบ้านสำหรับที่จะขึ้นไปชั้นสองนะครับ มีราวลูกกรงสแตนเลสทำไว้อย่างดีเลยนะครับรายละเอียดของบ้านหลังนี้เนี่ยมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะครับ มี สอง ห้องเก็บของจะทำเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะครับ แล้วก็มีห้องครัว ทางเข้าเนี่ยเมื่อกี้คือตรงจุดที่เราเดินมาเนี่ยนะครับ ห่างจากถนนเส้นท่าช้างบุ่งเตยเนี่ยประมาณสักร้อยเมตรได้นะครับก็คือเข้าซอยมานิดเดียวแล้วก็ถนนซอยเนี่ยก็ลาดยางอย่างดีนะครับ
ครับ
จากหน้าปากซอยตรงนี้เนี่ยที่จะไปถึงวัดท่าช้างเนี่ยระยะทางเนี่ยก็ไม่เกินกิโลครับ
อืม
ถือว่าใกล้มากๆใกล้แหล่งชุมชนนะครับ แต่ว่าก็มีความเงียบสงบนะครับ แล้วก็ไม่เปี่ยว เพราะว่ารอบรอบบ้านหลังนี้เนี่ยก็มีบ้านของคนกรุงเทพอยู่ด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งชุมชนได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ปลูกแบบเบียดกันแบบใกล้ชิดกันจนเกินไปนะครับ
อ่าโอเค เราสรุปกันนิดนึงนะครับพี่ชายครับขนาดบ้านนะครับสี่ห้องนอนด้วยกันนะครับมีห้องนอนอยู่ด้านบนสามห้องนอนนะครับแล้วก็ห้องนอนด้านล่างหนึ่งห้องนอนนะครับมีห้องน้ำ
สี่ห้องครับ
สี่ห้องเลยนะครับ
ครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ท่านเจ้าของบ้าน <laughs> ไม่ได้มาเปิดบ้านให้เรา เราก็เลยชมได้แต่ด้านนอกนะครับ
อ่า
โอเค ระบบน้ำก็ใช้น้ำประปาหมู่บ้านนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีปั๊มน้ำไว้ให้สำหรับดึงน้ำขึ้นไปใช้บนชั้นสองนะครับ
ครับ
ด้านหน้าของเราเนี่ยครับก็จะเห็นว่าเป็นเทือกเขาใหญ่ นะครับ ตัวหน้าบ้านเนี่ยจะหันหน้าทางทิศใต้ ซึ่งรับลมได้อย่างดีเลยนะครับ
ครับ ถือว่าอยู่ในมุมสูงพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าจากพื้นถนนนะครับ พื้นที่ของบ้านหลังนี้นะครับ ยกสูงขึ้นมาจากถนนมีเมตรกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็บนชั้นสองบนระเบียงหน้าห้องนะครับ แอบมองเห็น เทือกเขาใหญ่นะครับ อยู่ไกลๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น บ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่อยู่ในทำเลที่น่าสนใจเลยนะครับ
ครับ
ฝากไว้อีกหนึ่งหลังสวยๆเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับทำเลที่ตั้งนะครับ บวกด้วยสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ท่านเจ้าของนะครับเสนอราคาขายไว้ที่ ห้าล้านห้าแสน บาทครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อโดยตรงได้ที่ช่องคุณชายขายที่ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด ครับ ช่องคุณชายขายที่นะครับ ยินดีที่จะนำคุณลูกค้านะครับ มาต่อรองราคากับท่านเจ้าของบ้านได้โดยตรงนะครับ และก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องคุณชายขายที่ไว้ด้วยนะครับ ยังเหลือที่ดินแปลงสวยๆนะครับ บ้านดีๆนะครับ ที่เขาใหญ่ให้เพื่อนๆได้รับชม และจับจองได้อีกหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ